ฮัลโหลครับ พี่รอนใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ที่พี่สนใจ รถสีขาวที่ผมลงในเน็ตใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่
ใช่ครับผม
ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านนะครับ จะมาตอนไหนครับ
ตอนนี้ผมอยู่หน้าวัดนะครับไม่ทราบว่ารถตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
ครับผมวันนี้ผมอยู่ทั้งวันครับพี่ ขวามานิดนึงนะฮะจากวัดนะครับแล้วตรงมาอีกหน่อยประมาณ50 เมตรถึงเลยครับ
เดี๋ยวเจอกันนะครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับผม
อ๋อพี่พัด
อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดี มาพอดีเลยเฮ้ยเอ็งเอานี่ออกให้หน่อยดินี่มันติดอยู่ป่ะ
อ๋อ นี่ผมจะบอก ผมเอารถพี่ลงขายในเน็ตได้แล้วนะ
มันจะดีเหรอ เฮ้ย
ลูกค้าเจ้านี้เชื่อผมเถอะ
เอ้ย
ได้
เอ็งก็รู้นี่หว่าว่ารถคันนี้มันมีปัญหา
พี่เผื่อเขาจะมีของดี นะ
เดี๋ยวมันก็เหมือนกับรายอื่นๆอย่างนั่นแหละที่เขาเอารถมาคืนอ่ะ มันก็มี มีลูกค้าหลายคนเขามีอาถรรพ์อะไรเกี่ยวกับรถคันนี้นะเว้ย
พี่อย่าไปซีเรียสนะเชื่อผมว่าขายได้ขายไปเผื่อเขาจะมีของดี ผมก็ไม่เสมอไปหรอกพี่สุดท้าย
สงสารเขานะเว้ยเองก็รู้อ่ะ ไออาถรรพ์รถคันนี้ มันเหมือนชาวบ้านซะที่ไหนล่ะ
แต่ผมดูไปเขาน่าจะมีของดีนะพี่นะ ลองดูสักตั้งหนึ่ง
ก็ได้ งั้นก็ตามใจเองแล้วกัน โอเคแล้วเขาจะมาเอารถเมื่อไหร่อ่ะ
ก็วันสองวันนะพี่
คุณดีใช่ไหมครับ
เอ้า เชิญนั่งก่อนครับ นั่งครับ มาไกลเหนื่อยไหมเนี่ย
อ๋อ
เหนื่อยไหมพี่
นิดหน่อยครับ
มาไกลนะ ไม่บอกผมจะได้ออกไปรับ
อ๋อไม่เป็นไรครับด้วย
แสดงว่าอยากได้รถมากแล้วเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ย
เอ่ อ อืม อืม
แอร์เย็นมากครับผมขับเมื่อวานผมก็ขับวันนี้ไม่ได้ขับเลยมารอพี่นี่แหละ
เออ อ๋อครับแล้วรถคันนี้เครื่องยนต์พวกเครื่องยนต์พวกไฟเลี้ยวไฟท้ายไฟอะไรแล้วก็ เล่มเริ่มนี้มีพร้อมไหมครับ
ครบสมบูรณ์หมดครับพร้อมขายครับผมถึงได้ลงไปในเน็ตไงฮะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเกิดมีปัญหาทีหลังก็คืออยากจะให้ลูกค้าได้มาปุ๊บ
อ๋อ อ๋อดี
จ่ายเงินแล้วรถไปได้เลยใช่ครับ
สบายใจ สบายใจด้วย
ใช่ครับ
อืมดีดีดีครับผม แล้วถามอีกนิดนึง รถคันเนี้ยเคยมีการเฉี่ยวชนอุบัติเหตุอะไรไหม คือรถคันเนี้ยเคยมีอุบัติเหตุไหมครับ
อ๋อไม่เคยครับก็ไม่ดีเป็นรถของน้องสาว
ไม่เคย อ๋อน้องสาวขับคนเดียวตลอดเลย
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ดีแล้วก็ตอนเนี้ยน้องสาวมาฝากผมไว้ แล้วผมก็ได้ใช้แล้วทีนี้น้องสาวบอกอยากขายเพราะร้อนเงินผมก็เลย
อืม
เออรถขายก็ได้ช่วยน้องสาว
อืมดีครับดีครับ
นะแต่สภาพดี
อย่างเงี้ยสภาพดี
เอางั้น ไปดูรถกันเลยดีกว่า นะ สภาพดีมาก พี่เดี๋ยวผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ครับผม
เดี๋ยวมา ครับ เกิดอะไรอย่างไรพี่
ว่าไง
หัวกะโหลกอยู่ในรถพี่
ตายแล้วมึง แล้วมึงบอกเขาว่าไงอ่ะ
เอาไงพี่
ป่ะเราไปดูกัน
น้ำด้วยพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ตกลงเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อรถคันนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับ
รถสภาพคันนี้ สภาพดีสวยดีครับผมสนใจมากเลย
อ๋อครับหมายถึงพี่ชอบรถคันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมชอบรถคันนี้ครับ
เออถ้าอย่างนั้นพี่เอาไปวันนี้เลยก็ได้นะครับ
เอาไปเป็นไงครับเดี๋ยวจะจ่ายเงินสดเลยนะครับ
อ๋อได้ครับถ้างั้นเดี๋ยว ดิ
ครับ
เดี๋ยวเองพาพี่เขาไปเซ็นสัญญาตรงด้านนู้น
ได้เลยได้เลยครับได้
อ๋อได้ครับผม
ครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่
ครับครับครับสวัสดีครับ
ด้านนู้นเลยครับไป รบกวนพี่เซ็นเดี๋ยวยังไงรบกวนพี่เซ็นตรงนี้นะครับแล้วก็ลายเซ็นตรงนี้นะครับ
ลมอะไรแรงจังเลย
พี่ครับเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้พี่ค่อยมาเซ็นสัญญาใหม่ก็ได้ครับ เอาไปก่อนพี่
ได้ครับ
ได้ครับ ไปกันเลยครับ
ไอ้ดี ผมคงให้คุณเซ็นสัญญาไม่ได้แล้วล่ะครับ
ฮะ ทำไมไม่บอกผมตั้งแต่แรกผมจะได้ไม่ต้องเสียเวลามา
คือจริงๆผมไม่ได้อยากจะขายรถตั้งแต่แรกแล้วนะครับ คือไอ้รถคันนี้ มันมีปัญหา มันมีอาถรรพ์ครับ ลูกค้าที่ซื้อรถไปทุกคน คนไหนที่ยุ่งเกี่ยวกับรถคันนี้ คนนั้นจะต้องโดนอาถรรพ์ทุกคน ถึงกับชีวิตเลยนะครับ แต่ที่ผมไม่บอก เพราะผมไม่รู้จะบอกคุณยังไง ไอ้ดี้อ่ะ คนที่ขายรถให้คุณอ่ะ มันอยากได้เงินประกันไงครับ ถ้าเกิดว่าคุณเซ็นสัญญาคุณต้องจ่ายเงินประกันผม แล้วคุณเอาไป ไม่ว่าจะ3 วันหรือ7 วัน คุณก็อาจจะโดนอาถรรพ์ถึงกับชีวิต แล้วรถคันนี้ก็จะกลับมาอยู่ที่ผมเหมือนเดิม ผมเลยขายให้คุณไม่ได้ครับ